ได้มาแล้วทุกคน ขาหมูคากิ คากิขาหมู เห็นแต่คนอื่นเขากิน วันนี้ถึงคิวเรา นี่เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะ จัดมาสองกล่อง เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดไม่อิ่ม เราจะได้กินอีกกล่องนึง <laughs> เดี๋ยวมีข้าวสวยเสริมด้วย อืม ดูแพ็กเกจเขา ว้าว นี่ โอ้เขาให้หมูมาเยอะ มีไข่ด้วย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดข้าวไม่ไม่พอนะ เราก็เติมข้าว <laughs> นี่มันเป็นถาดแบบนี้นะ จะเทราดหรือว่าตักกินก็ได้ แต่ครับของเราขอเทราดแล้วกัน โอ้ อืม มาร้อนๆเลย อืม รสชาติดีมาก นี่ อืม อร่อยเลย เห็นทีจะไม่พอแค่นี้ เราจัดข้าวเสริมด้วยดีกว่า ดี ราดลงไป ว้าว เอาข้าวเขาไว้ด้านข้างแล้วกันนะ โอ้โห นี่ข้าวเขาก็ไม่น้อยนะ เราจะกินหมดไหม นี่ โอ้โห อุ้ย <laughs> จากของน่ากินกลายเป็นไม่น่ากินไปเลยแล้วเนี่ย แล้วก็น้ำจิ้มเขา มองมัน มาเป็นซองแบบนี้ ราดน้ำจิ้ม และที่จะขาดไม่ได้เลยนะ นี่ <laughs> จริงๆหาเรื่องที่จะเอาพริกของบ้านของสวนบ้านเรามากินนั่นเอง <laughs> เทไปเลย โอ้โห ข้าวมันจะเยอะไปหน่อย กินกันเลยทุกคน อืม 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 น้ำจิ้มเขาออกเปรี้ยวหวาน ไข่ให้มาครึ่งใบ อืม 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 ขาหมูก็ให้มาเยอะอยู่นะ ไม่น้อย แต่ที่มาน้อยก็มาน้อยในจานเรา เพราะเราเพิ่มข้าว <laughs> อืม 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 แป๊บเดียว พริกที่สวนบ้านเราก็เผ็ดดีเหมือนกันนะเนี่ย ที่น้อยไปนิดอาจจะเป็นผัก ผักดอง <laughs> กดอัดแล้วไม่อัด โอ้ยเนาะ อืม คือขาหมูเขาให้เยอะนะ ข้าวก็ให้เยอะ อิ่มเลยหนึ่งกล่อง แต่เราดันมาใส่เพื่อข้าวเพิ่ม <laughs> ข้าวเหลือ ข้าวเหลือก็ไม่เป็นไร นี่ เมื่อวานน้องที่ทำงานซื้อปลาสลิดให้ เป็นเมนูมิกซ์กันวันนี้ <laughs> ไร้ก้าง อืม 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 กรอบดี อืม ปลาสลิดแดดเดียวบางพลี ใช้ได้ อืม กรอบๆเพลินๆอร่อยดี เคยกินแต่แบบที่เขาเลาะก้างเฉยๆแล้วก็ทอดเนาะตอนนี้มันเขาอบ กรอบ ได้อีก texture นึง อืม แต่เราอิ่มอร่อยเช่นเคย <laughs> โดยสรุปนะ ข้าวขาหมู CP ใช้ได้ หนึ่งกล่องอิ่มได้เลยเนาะหนึ่งมื้อ ส่วนปลาสลิดแดดเดียวบางพี ก็ใช้ได้ แปลกดี กรอบอร่อย สุดยอด ถ้าหากใครรักเมนูข้าวขาหมูนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เมนูข้าวขาหมูร้านอื่น ยังมีอีกมากมาย เดี๋ยวเราลองไปชิมกัน ขอบคุณนะครับ